วัดมหาบุศย์ ทริปสายมูแห่งทุ่งพระโขนง ตำนานเรื่องเล่าสู่จอเงินแม่นาคเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดมหาบุศย์นะคะ ที่ทุกคนทราบกันดีว่าวัดแห่งนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับตำนานรักอมตะของแม่นาคพระโขนงที่นี่นะคะไม่ใช่แค่สถานที่ที่เล่าขานแต่ตำนานลี้ลับนะคะ แต่ยังเป็นที่พึ่งทางใจนะคะของคนที่อยากจะมีความสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก โชคลาภเงินทองหรือว่าสะเดาะเคราะห์อะไรก็ตามแต่นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมามูกันนะคะ ว่าถ้ามาที่วัดมหาบุศย์แล้วเนี่ยจะต้องไปที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ
ตำนานรักแม่นาคพระโขนงคือหนึ่งในเรื่องเล่าที่อยู่คู่สังคมไทยมานานหลายร้อยปี แต่ปีนี้ด้วยกระแสหนังแม่นาคเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า ภาพยนตร์ใหม่ล่าสุด นาครักมากมากมาก ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้สุดปังที่สร้างกระแสฮือฮาตั้งแต่ยังไม่เข้าฉาย สำหรับใครที่กำลังอินหนังเรื่องนี้นะคะ แล้วอยากไหว้ของจริงที่ต้นตำนานต้องไปที่วัดมหาบุศย์ ศูนย์รวมพลังศรัทธาแห่งทุ่งพระโขนงซึ่งวัดมหาบุศย์หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่าวัดแม่นาคพระโขนง เป็นวัดเก่าแก่ริมคลองพระโขนงที่สร้างมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง วัดแห่งนี้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ เมื่อถูกผูกโยงกับตำนานของแม่นาค สตรีผู้รอสามีอย่างภักดี แม้ตัวเองจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่จนถึงวันนี้แม่นาคยังเป็นที่เคารพในฐานะผู้ให้พรแห่งรักแท้โดยเฉพาะสายมูที่เชื่อในพลังของความรักและปาฏิหาริย์ ศาลย่านาคหรือศาลแม่นาคพระโขนงที่ขอพรความรักให้สมหวังและยังได้ขอพรโชคลาภ เรือนไม้หลังนี้คือศูนย์รวมความศรัทธา การขอเลขเด็ด รวมไปถึงเรื่องการเกณฑ์ทหาร บรรยากาศภายในตำหนักชวนขนลุกเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความสงบและพลังใจแบบอธิบายไม่ถูก
และบริเวณที่หน้าศาลของย่านาคนะคะ ถ้าทุกคนเดินมาเนี่ยก็จะพบกับคลองพระโขนงนะคะ ที่เป็นฉากนะคะ ที่เราเห็นกันในหนังที่เกี่ยวกับเอ่อเรื่องแม่นาคพระโขนงนะคะ ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสเนี่ยว่าบรรยากาศเป็นยังไงเนี่ยเวลามาไหว้ที่ตรงศาลย่านาคนะคะ ก็เดินมาให้อาหารปลาตรงนี้ได้นะคะ
จุดต่อไปอุโบสถวัดมหาบุศย์ ขอพรในบรรยากาศเงียบสงบ อุโบสถวัดมหาบุศย์ เป็นที่ประดิษฐานของพระประธานที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของสถาปัตยกรรม ซึ่งเป็นอุโบสถสร้างใหม่ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อย ได้มีการบูรณะอุโบสถหลังนี้อีกครั้ง โดยมีการเปลี่ยนกระเบื้องเป็นกระเบื้องเคลือบสี เปลี่ยนช่อฟ้าใบระกาหงส์และหน้าบันใหม่ทั้งหมดเป็นที่นิยมสำหรับคนที่อยากสวดมนต์นั่งสมาธิ หรืออธิษฐานเงียบๆ จุดต่อไปวิหารหลวงพ่อยิ้ม ที่ภายในประดิษฐานหลวงพ่อยิ้ม ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และพระพุทธรูปอีกหลายๆองค์ ว่ากันว่าใครที่มากราบไหว้หลวงพ่อยิ้ม จะได้รับความสงบร่มเย็น เสริมดวงในเรื่องสุขภาพ การเงินและการงาน เป็นจุดที่เหมาะจะปิดท้ายทริปสายมูเพื่อรับพลังบวกแบบครบองค์ ถัดจากอุโบสถและวิหารหลวงพ่อยิ้ม จะพบกับอุทยานกว้างใหญ่ที่เปรียบเสมือนลานมูหลากสาขา ที่สายมูต้องไม่พลาด ก็สามารถมาขอพรแบบครบจบในที่เดียวที่นี่ที่วัดมหาบุศย์